ดีค่ะ โอ้ พี่น้อง นี่หน่วยหนึ่งพี่น้อง มีอยู่เด้หน่วยพี่น้อง พู้นอยู่ข้างในอีกหน่วยหนึ่งพู้น ในพู้น นี่หน่วยหนึ่ง นี่หน่วยหนึ่งพี่น้อง เป็นหน่วยหลายอยู่เด้นี่ ขนาดว่าสิวายแล้วเด้นี่ เบิ่งทรงสิวายแล้ว พู้นอีกหน่วยหนึ่งพู้น เทิงๆ พู้นพี่น้อง พี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย จ้ะ นี่อีกหน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่งพี่น้อง พอแกงอยู่ดอกพี่น้อง กำลังพอแกงพี่น้อง พู้น พู้นอีกหน่วยหนึ่งทางใต้พู้น สงสัยสิได้แนวพี่น้อง ได้พันธุ์ ได้พันธุ์ เอาไว้พันธุ์พี่น้อง พู้นเห็นบ่ ไป ไปลูกไป ถ่ายบรรยากาศเช้าๆ ส่ำนี้ละจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า อย่าลืมช่องแม่กุ้งเด้อจ้า